น้ำปลาซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมโซเดียมต่ำเหมาะกับผู้ป่วยไตจริงหรือคลิปนี้มีคำตอบครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในยุคสมัยนี้นะครับซอสปรุงรสนะครับต่างๆออกมาหลายยี่ห้อมากๆเลยนะครับเราก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับออกมาแข่งขันกันในเรื่องสุขภาพกันเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาโซเดียมต่ำนะครับซีอิ๊วขาวลดโซเดียมนะครับซอสหอยนางรมไม่มีโซเดียมโซเดียมต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่าแบบนี้มีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะครับและผู้ป่วยไตสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าเนี่ยพอป่วยเป็นเริ่มไตเสื่อมแล้วอยากจะคุมเรื่องโซเดียมก็ไปหาซื้อน้ำปลาหรือซอสซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมกลุ่มโซเดียมต่ำเหล่านี้มากินเพื่อสุขภาพเพื่อไม่อยากให้โซเดียมเกินหรือลูกหลานบางคนก็ซื้อมาให้พ่อแม่ทานนะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมโซเดียมต่ำเนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมมันยังรสชาติเค็มอยู่ทั้งๆที่โซเดียมต่ำครับเครื่องปรุงนะครับในท้องตลาดหลักๆที่โซเดียมต่ำเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทนะครับก็คือประเภทที่หนึ่งนะครับเหมาะสำหรับคนปกตินะอันนี้จะไม่เหมาะกับผู้ป่วยไตนะครับก็คืออะไรครับก็คือที่เขาจะเขียนไว้ว่าเป็นซอสซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำปลาเนี่ยโซเดียมต่ำนะครับแต่พวกนี้ก็คือเขียนว่าโซเดียมต่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราสังเกตข้างขวดนะครับเขาเขาจะเขียนไว้ว่าไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตเนื่องจากว่าในผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงเหล่านี้นะครับที่โซเดียมต่ำเนี่ยทางผู้ผลิตเขาจะไปเพิ่มปริมาณโพแทสเซียมมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้รสชาติเค็มและยังอร่อยอยู่ ต้องบอกกันว่าผู้ป่วยไตเนี่ยต้องคุมแร่ธาตุชนิดหนึ่งเรียกว่าโพแทสเซียมถ้าท่านกินผลิตภัณฑ์ชนิดแรกที่ผมบอกไปเนี่ยผู้ป่วยไตเสื่อมกินเข้าไปนะครับก็จะทำให้โพแทสเซียมในเลือดเกินได้และมีผลต่ออัตราการเต้นหัวใจทำให้หัวใจเต้นช้าลงหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจอาจจะหยุดเต้นก็ได้นะครับประเภทแรกจะไม่เหมาะกับผู้ป่วยไตนะครับแต่เหมาะกับคนปกติสามารถทานได้ประเภทที่สองนะครับเครื่องปรุงโซเดียมต่ำประเภทที่สองคืออะไรครับก็คือมีปริมาณโซเดียมต่ำนะครับและก็มีปริมาณโพแทสเซียมที่ต่ำด้วยเหมือนกันนะครับคือไม่เพิ่มโพแทสเซียมนะครับแบบนี้นะครับจะเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตนะครับสามารถรับประทานชนิดนี้ได้เลยนะครับฉะนั้นนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับลองดูที่ฉลากนะครับข้างๆขวดพยายามดูข้างขวดทุกครั้งก่อนซื้อนะครับว่าเขาจะเขียนว่าลดโซเดียมนะครับและไม่ได้เติมโพแทสเซียมเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะสามารถรับประทานได้นะครับสำหรับผู้ป่วยไตทุกระยะเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าหลงกับคำว่าโซเดียมต่ำเพียงอย่างเดียวนะครับควรจะต้องดูฉลากให้เป็นและดูว่าเขาเติมเกลือโพแทสเซียมเพิ่มไปหรือเปล่านะครับถ้ามีเพิ่มปริมาณเกลือโพแทสเซียมก็ไม่เหมาะกับผู้ป่วยไตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโซเดียมต่ำโพแทสเซียมต่ำด้วยนะครับแบบนี้ก็จะเหมาะกับผู้ป่วยไตนะครับอย่าลืมนะครับโรคไตดีขึ้นได้ถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธีนะครับและถ้าใครอยากจะสอบถามนะครับว่ามีซอสที่โซเดียมต่ำโพแทสเซียมต่ำที่เหมาะกับผู้ป่วยไต มียี่ห้อไหนบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดมีใบตรวจค่าไตนะครับ สามารถส่งมาให้ทางเราดูได้นะครับ ทางเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ คอยตอบคำถามและให้ข้อมูลกับทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปนะครับ และพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับ